สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ มื้อนี้อ้ายเพิ่นได้เวลามาฉีดฮอร์โมนเข้าไฮ่กับเข้านาค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ต้องเพิ่มปุ๋ยเพิ่มหยังดูแลไปเรื่อยๆ แหละค่ะ ตามขั้นตอนเนาะ พุ้นน่ะ อยู่ไฮ่ก็มีค่ะ พุ้นน่ะ แบ่งกันฉีดค่ะ เฮ็ดซอยกันคนละหม่องละทางค่ะ ให้มันแล้ว
โอเค
เขียวงามปานหยังค่ะ เฮาดูแลดีมันก็สวยค่ะเนาะ
ที่เวลายังไม่ถึง 10 วันได้แล้วผลผลิต ต้นหอม หอมกำลังขาดตลาด
โอเค
ช่วงนี้หอมขาดตลาดว่าซั่นค่ะ อ้ายว่าก็เลยได้พากันลงหอม ลงอันหอมแดงเพิ่มค่ะ
ฉีดฮอร์โมนเข้าไฮ่ อันนี้ผักบุ้งจีน ปลูกหว่านเมื่อวันที่ 4
ค่ะ ก็ค่อยเฮ็ดหนานขึ้นมาเพิ่มไปเรื่อยๆ ค่ะ ปลูกผักบุ้งแหน่ หอมแดงแหน่ค่ะ ค่อยเฮ็ดไปล่ะค่ะ ได้มื้อละเล็กละน้อยค่ะ ได้แต่ละหนาน มื้อหนึ่งจักสิได้จักหนานก็แล้วแต่ค่ะ มีเวลาไปเฮ็ดค่ะ ปลูกเสริมไปเรื่อยๆ ค่ะ
การคอกไก่ ต้มกินเบิดแล้ว มันตอดหอม
ว้าว
อือหน่อย เปิดอูสองอัน บ่ได้งานหยังแต่เปิดอู ปลูกมัน หญ้างามกว่ามันก็มี อีก 3 มื้อมาถ่ายเบิ่ง เดี๋ยวมันก็งอก บุ้งจีน